ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยว Castleton ค่ะ ตอนแรกว่าจะเดินขึ้นเขาพอดีฝนตกก็เลยนั่งรถ bus tour นะคะ เข้ามาในหมู่บ้าน แล้วก็มาชมบรรยากาศในหมู่บ้านค่ะ ในวิลเลจคือบรรยากาศดีมากค่ะ ดูลำธารนะคะ น้ำจากภูเขา คือบรรยากาศสวยมาก แล้วช่วงนี้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วยค่ะ นะคะ ชมบรรยากาศ คือสุดเลยค่ะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ <laughs> ตอนแรกก็เปียกค่ะ ตอนนี้ก็โอเค เริ่มโอเคแล้ว ทีนี้เราก็จะเดินชมบรรยากาศในหมู่บ้านไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเดินตามทางแล้วก็ไปตรงหุบเขาค่ะ วิวหุบเขา คือมันจะสวยมาก แต่ไม่แน่ใจว่าไปทางนี้ได้หรือเปล่าเนาะ เอาเพื่อนเพื่อนไปไหน <laughs> เดี๋ยวตามเพื่อนๆก่อน เพื่อนไปไหนกันเนาะโอเคไหมคะทุกคนมามาพี่มาเดินมา
โอ้ยสวยมากเลยไปหนาว
เดินมานะ ไปค่ะ
โอ้ยมันหนาวแล้ว
มันไม่หนาวแล้ว
ไม่หนาวเลยทีนี้ร้อน
เดี๋ยวเดินไปมันก็
ร้อน
ไม่หนาวแล้ว ก็จะร้อนแล้วอุ้ยใส่แจ็คเก็ตสองตัว
อันนี้มันร้อนแล้วเห็นไหม ตัวเองใส่นี่เราใส่เยอะไม่ได้หรอกร้อนตัวเอง
หนูแจ็คเก็ตสองตัวนะ
โอ้ยนี่ก็ร้อนแล้วเห็นไหมเนี่ย
แจ็คเก็ตสองตัว เพราะว่าตอนแรกฝนมันตกไงก็เลยใส่ไอ้ waterproof
เตรียมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแต่เสื้อกันฝนมาก็พอ ฉันไม่ใส่เยอะหรอกใส่เยอะไม่ไหว
ด้วยอุ้ยดูวิวดูวิวว้าวว้าวว้าว
ร้อนนี่ค่ะแค่นี้ยังร้อนแล้วเนี่ยแดด
เดี๋ยวไปดู
อุ้ยนี่ถ่ายเขา
อันนี้น่าจะเป็นถ้ำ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 โอ้ยได้แล้วได้แล้วไปถ้ำ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้ำถ้ำโอ้ยนี่ตรงนี้เป็นถ้ำค่ะทุกคน
เอาไฟเข้าเหรอ ไฟเข้าเหรอ
ฮะ
ไฟเข้าเหรอ
ก็เดินไปไงคะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำนะคะโอ้ยโชคดีเราเดินตามทางมา
เขาสวยงามมาก
นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำเนาะ ว้าวว้าวโชคดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูว่าข้างในจะเป็นอะไร โอ้ยอันนี้ไปดูรูปภาพภายในถ้ำมาดูก่อน ว้าว ถ้ำอุ้ยอ่ะ ดีใจอ่ะ จะได้เข้าถ้ำ จะเป็นมนุษย์ถ้ำ
ให้เข้าเหรอ
เข้า
เท่าไหร่
ไม่รู้
พูดนี่เห็นไหมอู้นี่เนี่ยเจอแล้ว
เนี่ยถ้ำเข้าอยู่มั้งเขาก็เดินไปอยู่นะ มีชมนกชมไม้ โอ้ยวิวสวยมากทุกคน ดูอะดูบรรยากาศนะคะ โอ้ยคุ้มค่ากับมา ทีนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วค่ะ ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงเนี้ย ฝนตก ลมแรงเราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปปีนเขา โอ้ยสุดๆสุดๆสวยมาก
And then you in here?